ทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะปัมจะมา แต่งหน้าให้ทุกคนดูกันแล้วก็เมาส์ไปด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้เรื่องที่เราจะเมาส์จะพูดถึงการแต่งงานเรื่องสามีภรรยานะคะเดี๋ยวเริ่มต้นปัมฉีดสเปรย์น้ำแร่ตัวนี้ก่อนนะคะฉีดไปทั่วหน้าเลย แล้วก็ใช้ฟองน้ำค่อยๆแบบ แทบๆนะคะคือปาล์มเนี่ยนะแต่งงานมาประมาณปีกว่าๆคือกุมภาพันธ์เนี่ยจะครบ2ปีที่ปาล์มแต่งงานกับพี่หมีเนาะแบบจดทะเบียนสมรสแต่ก่อนหน้านี้คืออยู่กันมาก่อนเพราะว่าซื้อบ้านนั่นเองนะคะซื้อบ้านก็เลยเหมือนอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้แล้วก็ช่วยกันผ่อนบ้านอะไรเงี้ยเราพูดถึงการเป็นสามีภรรยากันเนาะช่วงแรกที่เหมือนเข้ามาอยู่ด้วยกันนะอยากจะบอกว่ามันจะมีความแบบปรับ หากันเป็นอย่างมากใช้ลิปบาล์ม BY ตัวนี้รักเลิฟมากเพราะว่าสีดี นะคะช่วงแรกคือปรับเยอะมากเพราะว่าปาล์มไม่เคยไปอยู่กับ ใครมาก่อนก็จะอยู่ที่บ้านของตัวเองเป็นหลักนะคะ มีแฟนก็ไม่เคยไปอยู่กับเขาเลยเป็นแฟนแบบปกติไม่เคยแบบมีความสัมพันธ์อะไรมากมายอะไรเงี้ยแล้วพอมาใช้ชีวิตอยู่กับพี่หมีคือช่วงแรกอยากจะบอกเลยว่ามันยากมากๆเลยนะคะเดี๋ยวใช้เป็นตัวนี้ต่อนะ pond's tone up นะคะ วันนี้อยากจะได้หน้าแบบเบาๆเนาะก็เลยจะใช้อันนี้นะคะ คือปรับเยอะมากแล้วว่าคนที่ไม่เคยอยู่ก่อนแต่งน่าจะมีการแบบปรับเยอะเหมือนกัน ผมก็เลยรู้สึกว่าการอยู่ก่อนแต่งเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่ามันจะได้รู้ไงว่า อีคนที่จะเป็นภรรยามาเป็นสามีเราเนี่ย มันเป็นคนยังไงมันมีจิตใจยังไงหรืออย่างแบบ อยู่บ้านเป็นยังไงสกปรกแค่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สำหรับเราอ่ะก็อาจจะมีแบบคือพี่หมีเป็นคนที่เป็นผู้ชายที่เหมือนพูดไปเลยพูดโดยแบบไม่ค่อยคิดเงี้ยอะไรเงี้ยเขาก็จะเหมือนแบบทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยทำไมพูดแบบนี้ล่ะทำไมเธอพูดแบบนี้แต่หลังๆก็จะเริ่มชินในช่วงแรกๆที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วแบบ เลิกกันไหม เลิกกันหรือเปล่า เลิกกันดีไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าไม่ไหวเลยคือรู้สึกแบบ สมมติแมวอย่างเงี้ย มันปีน ผ้าม่านแล้วมันตกใส่ปากแล้วมันก็โมโหอะไรเงี้ย อีพี่หมีก็จะเหมือนบอกว่าแล้วไปอยู่ตรงนั้นทำไมให้แมวมันตกใส่ทำไมเอ้าก็กูอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเขา ไม่ได้หมายความอย่างนั้นคือเขาเหมือนพูดไปเลยคือเขาจะแบบเฮ้ยให้ระวังเลยเหมือนกันแต่ว่าเขาสื่อสารไม่ได้แล้วบางทีเวลาความเครียดอะนะสำหรับพี่หมีเนี่ยเขาก็จะเงียบเพราะว่าเขามีประสบการณ์แล้วว่าถ้าเกิดว่าพูดอะมันก็จะยิ่งรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยแต่พอเงียบมันก็รู้สึกทำไมเธอไม่มีแบบ มี feedback อะไรบ้างเลยเขาก็เลยเหมือนวันก่อนเหมือนคุยกันแล้วเขาก็บอกว่าเงียบดีกว่าเพราะว่าเวลาพี่ออกความคิดเห็นอะไรแล้วมันไม่ค่อยถูกใจหนูฉะนั้นพี่ขอเงียบดีกว่าซึ่งมันก็โอเคพอเขาพูดแบบนี้แล้วก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยหลังๆเหมือนพอเราพูดอะไรไปหรือว่าพิมพ์อะไรไปใน LINE อย่างเงี้ยเขาก็จะส่งเป็นสติ๊กเกอร์แทนเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรดีเขาจะพิมพ์อะไรดีกลัวเราจะแบบไม่โอเคอะไรอย่างงี้ซึ่งมันก็โอเคมันคือเหมือนมีคนน่ะรับฟังแต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงดีคือเหมือนแบบเป็นที่ระบายได้อะไรอย่างงี้นะคะอะลง Pond's ไปเรียบร้อยนะคะหน้าก็จะฉ่ำๆแบบนี้นะคะไม่เน้นการปกปิดใดๆนะจ๊ะ contour ค่ะเรื่องต่อมาเนาะก็คือแบบ ปาล์มรู้สึกว่าปาล์มเป็นคนที่ไม่ยุ่งไม่ได้รู้สึกดิปาล์มเป็นคนไม่ยุ่งเรื่องเงินสามีเลยเงินเดือนเงินนู่นนี่นี่ไม่ยุ่งเลยคือแบบ ปาล์มจริงๆทุกวันนี้ปาล์มก็แทบไม่รู้นะว่าสามีปาล์มเนี่ยเงินเดือนเท่าไรอะไรยังไงเพราะเราแยกกระเป๋ากันนะคะ แยกกระเป๋ากันอย่างชัดเจนเงินใครเงินมันเงินมึงก็คือเงินมึงเงินกูก็คือเงินกูไม่มีการเอามารวมกันเลยสำหรับ ปาล์มนะคะแล้วก็หลายๆคนเคยถามปาล์มว่าพี่ปาล์มแบบว่า ทำยังไงให้คู่ของพี่มันไม่ทะเลาะกันน่ะหนูมีเรื่องเงิน มาเกี่ยวข้องเลยแบบเนี้ยเวลาเขาจะซื้อของนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยปาล์มก็เลยบอกว่าเฮ้ยปาล์มอะ วิธีการของปาล์มคือปาล์มแยกกระเป๋ากับพี่หมีอย่างชัดเจนเงินเดือนเขาคือเงินเดือนเขาเงินเดือนเราคือเงินเดือนเราคือถ้าจะมีแชร์กันก็แบบไปกินข้าวแชร์กันยังใช้วิธีนี้อยู่นะคะแชร์กันจะไม่มีใครต่างคนต่างออกแต่มันแชร์กันหรือว่าถ้าแบบไปกินข้าวข้างนอกแล้วแบบอยากเลี้ยงก็เลี้ยงได้อะไรเงี้ยแต่ส่วนมากจะเป็นการแชร์กันแม้ว่าจะเป็นสามีภรรยาเพราะเราแยกกระเป๋ากันอย่างแบบสิ้นเชิงเราไม่ได้แบบกระเป๋าเดียวกันอะไรเงี้ยแต่หลายๆคนอาจจะทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่า เหมือนสามีหรือภรรยาของตัวเองเป็นคนใช้เงินฟุ่มเฟือยเราต้องดูด้วยนะคะว่าภรรยาเราสามีเราเนี่ยเขามีวิถีการใช้เงินยังไงแต่ส่วนตัวพี่หมีเป็นคนไม่ฟุ่มเฟือยและตัวปาล์มเองก็เป็นคนไม่ฟุ่มเฟือยนะคะมันก็เลยเหมือนแยกกระเป๋ากันได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วปาล์มรู้สึกว่าบางคนผู้หญิงบางคนเอา เงินเดือนของสามีแฟนอะไรเงี้ยมาอยู่กับตัวเองหมดแล้วพอเขาจะขอซื้อของ ก็ไปบ่นทั้งที่มันเป็นเงินของเขาความรู้สึกคือปาล์มรู้สึกว่าก็มันเป็นเงินของเขาคุณไม่มีสิทธิ์ยุ่งแม้ว่าเราจะเป็นสามีภรรยากันแต่ว่าก็ไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งเงินเขาเพราะว่าอะไรเขาทำงานมาเหนื่อยมากในแต่ละเดือนต้องเจอใครต้องไฟต์กับลูกค้าต้องไฟต์กับหัวหน้านู่นนี่นู่นแล้วคุณเป็นใครคุณไปยึดเงินเขาขนาดนั้นแล้วพอเขาจะซื้อของซื้อโมเดลสมมุติซื้อโมเดลรถราคา 3,000 บาทแต่มันคือเงินของเขาเปล่าที่เขาเหนื่อยจากการทำงานฉะนั้นมันก็จะไม่ยุ่งคือพี่หมีจะซื้อเสื้อบอลราคา100กว่าบาทซื้อ เสื้อเป็นพันซื้อ รองเท้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ซื้อเลย เพราะอะไร เงินของเขา ปาล์มไม่มีสิทธิ์ยุ่ง อันนั้นปาล์ม คู่ปาล์มตั้งแต่เป็นแฟนกัน ยันแต่งงานก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องเงินเลย เพราะว่าเราไม่ยุ่งกัน ปาล์มเป็นคนแบบนี้ ปาล์มไม่ยุ่งอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็แป้งต่อไปจะเป็นแป้งบูเต้นะคะ อันนี้คุมมันมากอะ เรื่องเนี้ยหลายๆคนแบบ เครียดอะ เรื่องแบบเงิน ก็เธอไปยุ่งเงินเขา เธอเอาเงินเขามาเก็บ คือปาล์มนะเคยแบบเห็นน้องที่ทำงาน ที่เก่าอะไรเงี้ย เป็นแค่แฟนกันนะ แต่มานั่งคิดเงินแฟนตัวเองแบบ เฮ้ย พี่เขาได้เท่านี้ แล้วมาดูของหนูมันจะเป็น 4-5 หมื่น นี่นี่นั่นโน่นอะไรเงี้ย แล้วคำถามคือเธอจะไปเอาเงินของเขาทำไม เธอจะไปเอาเงินของเขาทำไม เธอเป็นแค่แฟนอะไรเงี้ย เธออะไรขนาดนี้ คือถ้ายูคิดที่จะ ร่วมหัวจมท้ายอนาคตจะแต่งงานกัน อย่างนั้นก็ได้ ก็เป็นการเหมือนฝากบัญชีร่วม สมัยนี้เขาก็มีฝากบัญชีร่วม เพราะว่าตัวปากับพี่หมีก็ทำเรื่องการฝากบัญชีร่วมเหมือนกัน แต่อย่าไปยุ่งกับเงินเขา ปารู้สึกว่า ปาไม่เคยเครียดอะ แบบซื้อของ 4-5 พัน อยากซื้อก็ซื้อไปดิ เงินมึงไม่ได้เงินกู อะไรอย่างเงี้ย ปาซื้อเครื่องสำอาง สกินแคร์ หลายพันบาท เขาก็ไม่เคยมายุ่ง ก็เลย ก็เป็นความสุขปาล์ม ฉะนั้นความสุขเขาก็คือเงินเขา เงินเขาก็คือความสุขเขา ฉะนั้นอย่าไปยุ่งนะคะ ถ้าอยากจะมีความรักที่มันแบบ ยาวนานไม่ทะเลาะกัน คู่ปาล์มไม่แทบจะไม่ทะเลาะกัน ไม่มีเรื่องอะไรที่จะทะเลาะ เพราะอะไร เรื่องเงินก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบจะมาทะเลาะ พี่หมีก็ไม่ใช่เป็นคนเจ้าชู้ กินเหล้าสำมะเลเทเมา คือเขาเป็นคนที่เลิกงานปุ๊บกลับบ้าน แล้วถึงบ้านเขาจะแบบส่งไลน์มาตลอดว่าถึงบ้านละ ทำนู่นและทำกับข้าว เล่นกับลูก นู่นนี่นั่นโน่น นั่นคือแบบตั้งแต่สมัยเป็นแฟนยันเป็นสามีภรรยาก็ยังเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย ฉะนั้น ไม่มีอะไรที่เขาทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ ฉะนั้นคู่ปาล์มจะเป็นอะไรที่ ไม่ทะเลาะกันเลยมาเนาะ เรื่อง ผัวเราเนี่ยชอบไปกดไลค์ผู้หญิงสวยๆงามๆอะไรอย่างเงี้ย สำหรับตัวปาล์มกดไปเลย พี่หมีเนี่ยชอบมากเลยผู้หญิงใส่บิกินี่ชุดว่ายน้ำโชว์เนื้อนมไข่อะไรอย่างเงี้ย อ่ะใช้เป็นเพลงฟังนะคะ ปาล์มไม่เคยโกรธเลย ไม่เคยรู้สึกแบบทำไมต้องไปกดไลค์ทำไมต้องไปนู่นนี่นั่นโน่น เอ้าความสุขเขา ทีมึงยังกดไลค์แจ็คสันหวังเลย ทีมึงยังกดไลค์มาร์คต้วนเลย แล้วทำไม แล้วเขาจะไปกดไลค์คนที่ใส่บิกินี่ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ ชอบ กงยู ลีดงวูค คิมซอนโฮ มาร์คต้วน แจ็คสันหวัง GOT7 แบมแบม อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นเขาก็ทำได้ เขาก็กดไลค์ได้ ฉะนั้นปามไม่เคยซีเรียสเรื่องการที่สามีไปกดไลค์คนที่ สวมบิกินี่โชว์เนื้อบางคนนะปามแท็กไปด้วยนะ คือแบบเวลามันขึ้นฟีดใน IG หรือว่าแบบ TikTok หรือว่า Facebook เงี้ย แล้วแบบเป็นน้องๆเนื้อนมไข่เนี่ย ปามแท็กสามีปามด้วยซ้ำนะ เพราะรู้ว่าเขาชอบ แล้วเขาจะแบบ เขาจะพูดเสมอว่า คือเหมือนแบบสมมติทำงานเหนื่อยๆนะ ถ้าเห็นนมปุ๊บโอ้โหสู้ตายเลยประมาณนี้ ซึ่งมันก็คือความสุขของเขา ซึ่งเขา แต่งงานเขารู้ตัวเองว่าเขาแต่งงาน เขาแค่กดไลค์เขาไม่เคยไปเหมือนแบบ เขาเรียกว่าไงดี ไปทักครับชื่ออะไรครับอายุเท่าไรอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย คือพี่หมีเป็นคนไม่ได้ทำแบบนั้น เราเชื่อใจเขา เราก็เลยรู้สึกแบบ อยากกดไลค์ก็กด เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็เป็นคนติ่ง แล้วก็เป็นคนแบบ ชอบไปกดไลค์น้องหมอใน TikTok อะไรอย่างเงี้ย น้องหมอที่แบบ น้องหมอรามาแพทย์จุฬาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพี่หมีเขาก็ไม่มาอะไรกับเรา เราก็ไม่ควรไปอะไรกับเขางั้นก็เลยเป็นเรื่องที่ไม่เคยทะเลาะกันเลย แต่ก็เข้าใจผู้หญิงบางคนเขาไม่ชอบ เขารู้สึกว่าไม่ให้เกียรติเราเลย แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ยังหวีดแจ็คสันหวังอยู่กดไลค์เรียกเขาว่าผัว ฉะนั้นคุณก็ควรจะสำเนียกตัวเองด้วยว่าเขาก็แค่กดไลค์ ถ้าคุณทำได้เขาก็ต้องทำได้เข้าใจปะนั่นคือ ฉะนั้นปาล์มก็จะไม่ห้ามเลยนะคะ shimmer มันแทบจะไม่มีเรื่องอะไรที่ทำให้ปาล์มกับพี่หมีทะเลาะกันตั้งแต่เป็นแฟนยันแต่งงาน เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ เราไม่ก้าวก่ายชีวิตของกันและกัน ต่อให้แต่งงานนอนเตียงเดียวกันก็ไม่ก้าวก่ายชีวิตของกันและกันอยู่ดียัง แล้วก็เรื่องเงินเนาะไม่ยุ่งเลย ไม่สนคือแบบบางคนเห็นคลิปแบบผัวซื้อของแล้วแบบราคาเท่าไหร่ ไม่เคยถาม ไม่เคยอยากรู้ขนาดนั้น รู้สึกว่าเอาเงินเธออะไรอย่างเงี้ยอยากซื้ออะไรก็ซื้อปาล์มว่าการที่อยู่ด้วยกันน่ะมันต้องเป็นความแบบ เข้าใจกันเนาะ แล้วก็ไม่จ้องจับผิดกันน่ะกี่ตามประมาณนี้ แต่มันก็ต้องดูอีกอะบางคนเหมือนให้ใจมากไว้ใจมากไม่เช็คโทรศัพท์ส่วนตัวปาล์มก็ไม่เช็คนะคะไม่เช็คโทรศัพท์ไม่ติด GPS ไม่อะไรเลย ก็สรรหามีเมียน้อย ซึ่งมันก็แล้วแต่คนอีกเหมือนกัน คือบางคนเนี่ยให้ใจไปแต่เขาไม่ได้เขาให้ส้นตีนเรากลับมาก็มีอะไรเงี้ย ฉะนั้น มันก็เป็นแล้วแต่บุคคลอะซึ่ง ใจคนอะเปลี่ยนได้ทุกวันอยู่แล้ว แต่ส่วนตัวปาล์มกับพี่หมีไม่มีปัญหาอะไรเลย คือพี่หมีไม่เช็คโทรศัพท์ปาล์ม ปาล์มก็ไม่เช็คโทรศัพท์พี่หมี เช่นกัน ไม่เคยเช็คโทรศัพท์เลยตั้งแต่เป็นแฟนกันยันแต่งงานคือบอกอะว่าอะไร ที่เป็นสิ่งที่ก้าวก่ายในชีวิตเขาปาล์มจะไม่ยุ่งเลยปาล์มจะให้ความแบบสบายใจเขาได้ที่สุดเลย เพราะว่าตัวปาล์มรู้สึกว่าปาล์มเป็นคนที่ขี้บ่นขี้เอาแต่ใจ ฉะนั้นเขาก็จะมารองรับอารมณ์เราในส่วนนี้ไปแล้วอะไรเงี้ย ฉะนั้นเรื่องอื่นๆเราก็รู้สึกว่าให้เขาแบบมีความสบายใจบ้าง แล้วปาล์มเป็นอย่างนี้กับแฟนทุกคนนะ ไม่เช็คโทรศัพท์ ไม่ก้าวก่ายชีวิตอะไรเงี้ย ก็คือ แต่ก็เคยแฟนคนแรกพอไม่เช็คโทรศัพท์แหละก็ มีคนอื่น แต่ก็อันนั้นมันอดีตไปแล้วก็ช่างเหอะ มันก็แล้วแต่คน ปัดแก้มใช้มองแรงเบอร์2นะคะ My Smoothie Cream ที่ซื้อมาจากตลาดนัด 20 บาทเองนะคะ ใช้ดีมากเป็นเนื้อแบบครีมนะคะ เนื้อกึ่ง เรื่องนอกใจเนี่ยพี่หมีไม่มีเลยอะคือเหมือนแบบเขาเป็นคนแบบ ยังไงดีรู้สึกมี ถ้าถามถึงความแบบไว้ใจพี่หมีแค่ไหนก็ มากกว่า 100% แล้วตัวพี่หมีเองมั่นใจปาล์มมากมากแค่ไหนก็น่าจะมากกว่า 100% เช่นกันเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่คุยกับสามีทุกวันเลยวิดีโอคอลคุยทุกวันรายงานตัวทุกวันคือทำอย่างนี้มาตั้งแต่แบบสมัยเป็นแฟนคือพี่หมีก็จะแบบรายงานตัวกินข้าวทำอะไรถึงบ้านแล้วส่วนตัวเราก็เฮ้ยถึงที่ทำงานแล้วนะเลิกงานแล้วนะถึงบ้านแล้วนะอย่างนี้ตลอดคือมันเป็นความทำกันอย่างเงี้ยมาตลอด 4-5 ปีฉะนั้นมันก็เลยแบบไม่มีเรื่องอะไรที่เราจะไม่ไว้ใจกัน และกันเลยไม่มีเลยหาไฮไลท์ที่ว่ามันจะใช้ไม่เจอมันก็เลยหยิบเป็น Cherry Highlight ของสีวนาตัวนี้เบอร์ 03 นะคะมันออกแบบชมพูหน่อยก็แล้วกันนะคะ มีเรื่องอะไรที่จะเล่าอีกไหมก็แทบจะไม่มีอ่ะคือเหมือนแบบ ชีวิตคู่ของปาล์มแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยอ่ะ แทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยคือเข้าใจกันดูแลกันช่วยเหลือกันตลอดอะไรเงี้ยถามว่ามันมีช่วงที่รู้สึกว่าอยากจะเลิกไหมมันก็มีนะคะช่วงที่ปีที่ผ่านมาเหมือนแบบเหนื่อย ช่วงที่ผ่านมาแบบเหนื่อยแบบค่าบ้านค่าบัตรค่านู่นค่านี่คือเหมือนแบบหนี้สินมันรุงรังพอซื้อบ้านด้วยกันนู่นนี่นั่นโน่นมันเยอะขึ้นใช่ไหมอันนี้เป็นของอะไรไม่รู้เป็นของจีนอันนี้นะคะใช้ดีก็เลยรู้สึกแบบ เฮ้ยขายบ้านแล้วหย่ากันไหมแล้วก็แบบ ชีต่างคนต่างอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นมันแบบมันรู้สึกมันเหนื่อยมากๆเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่หมีก็ไม่คือพี่หมีก็พูดว่าถ้าเกิดว่า หนูไม่อยู่แล้วพี่จะอยู่ยังไงคือพี่หมีเขาพูดคำนี้คือเหมือนแบบก็รู้เลยว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะรักเรามากๆอะไรเงี้ยแต่ปาเป็นคนที่เอาตัวเองเนี่ยเป็นที่ตั้งปารู้สึกว่าถ้าฉันเหนื่อยฉันไม่ไหวอะมันก็ไม่อยากฝืนอะรู้สึกแบบ คือการซื้อบ้านการผ่อนบ้านนี่มันเป็นอะไรที่เหนื่อยดอกคือมันมหาศาลมากโปะไปมันก็โปะได้ไม่เยอะหรอกอะไรประมาณเนี้ยแล้วยังมีหนี้นู่นนี่นั่นโน่นก็รู้สึกเอาไหมเลิกกันไหมหรือยังไงแต่สุดท้ายก็เฮ้ยผ่านมาได้มันปามเชื่อว่าทุกคู่น่าจะมีในช่วงแบบนี้นะคะแต่ว่า มันต้องจับมือกันให้แน่นเพื่อแบบ พาตัวเองไปอีกไปกว่านี้ไปด้วยกันไปในวันที่มันดีกว่านี้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นคนที่เป็นแฟนกันเป็น คู่สามีภรรยาปามรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องจับมือมันต้องไปด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เพิ่งแต่งงานได้ปีกว่าๆมันก็ยังพูดอะไรมากไม่ได้ก็จะมาเหมือนแบบ โอ๊ยแกเพิ่งแต่งงานมาแค่ไม่กี่ปียังไม่ถึง2ปีจะมาพูดอะไรก็คือพูดในเขาเรียกอะไรอะพูดในประสบการณ์ของตัวเองเนาะว่าเจอประมาณนี้แล้วก็เป็นคนประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยสามีเป็นคนประมาณนี้เราเป็นคนประมาณนี้มันจะไปในทิศทางแนวไหนอะไรอย่างเงี้ย ปาล์มนะเคยบอกพี่หมีว่าเนื่องจากว่าเรามีทะเบียนสมรสใช่ไหมคะอันนี้เป็น Polite City Sunset นะ Sunset City นะคะ แล้วทีนี้มันบอกว่าถ้าปาล์มนอกใจพี่ ไปหาคนอื่นสิ่งที่พี่ต้องทำคือ ให้ทะเบียนสมรสทำงาน ให้ทะเบียนสมรสทำงานได้เลย เพราะมันไม่ใช่กระดาษ1แผ่น ปาล์มบอกพี่หมีแบบนี้เลย มันไม่ใช่กระดาษแค่แผ่นเดียว มันคือกระดาษที่ถูกต้องตามกฎหมาย เราสามารถใช้กระดาษใบนี้ในการฟ้องร้องคู่สมรสเรา ชู้ของเราได้ มันจะบัมบอกพี่หมีแบบนี้อะไรเงี้ย บัมบอกเสมอเพราะว่าอนาคตมันเป็นสิ่งไม่แน่นอน บัมบอกว่าถ้าเกิดว่าปาล์มนอกใจพี่อะไรเงี้ย แล้วไม่ต้องเหมือนแบบ ไม่ต้องสงสารปาล์ม ไม่ต้องแบบ เฮ้ย ปาล์มจะต้องแบบเสียเงินเยอะ ฟ้องร้องจะต้องเสียหลายบาทอะไรเงี้ย ไม่ต้อง คือให้รู้เลยว่าสิ่งที่คุณทำมันต้องมีราคาที่ต้องจ่าย ฉะนั้นปาล์มก็เลยบอกพี่หมีแบบนี้เลย ทะเบียนสมรสมันมีคุณค่าของมัน ใครอีพวกเมียน้อยที่พูดแบบทะเบียนสมรสก็แค่กระดาษแผ่นหนึ่ง โนจะหนึ่ง มันไม่ใช่กระดาษแผ่นหนึ่ง มึงสามารถโดนฟ้องร้องยึดทรัพย์ได้นะจ๊ะ อยากบอกเลย เงินเดือนมึง ถ้ามึงไม่เขาตีมาว่ามึงต้องจ่ายเท่านี้ แต่มึงไม่จ่าย เงินเดือนมึงที่แบบว่า ได้ มึงจะไม่ได้นะจ๊ะ จะบอกเลยว่าทะเบียนสมรสไม่ใช่กระดาษแผ่นเดียว มันเป็นสิ่งที่ มีคุณค่าในตัวมันเองเนาะ contour ด้วย Art Value นะคะ ตัวนี้ชอบมาก จะใช้เป็นสีที่3นะคะ คือพูดถึงพวกบรรดาเมียน้อยในตอตอแล้วก็เห็นนะ แล้วบางคนเหมือนแบบโอ้โห หรือแบบบางคนคำดูไม่มีหางหรือมีก็ ไปหมด คือเธอใจเย็นๆ ฉันเข้าใจว่าเธอชอบการตอก แต่เธอต้องตอกแบบมีอารยธรรมนิดนึง เป็นการตอกแบบว่า เรียกว่ายังไงดี เรียกว่ามีศีลธรรมหน่อยนึง ไม่ใช่แบบอีผู้ชายมันก็เล่นด้วย อีนี่ก็ก็แค่มีเมียไม่เห็นเป็นไรเลย ก็แอบแซบอะไรเงี้ย ก็มึงไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่ายังไงในกรณีถ้าเขาไม่มีทะเบียนสมรสยังไงคุณก็โดนฟ้องอยู่แล้วเนาะ ต่อให้จะตอกครั้งเดียว2ครั้งถ้าเขาจับได้ ถ้าเขามีหลักฐาน เราว่า กระบวนการทางกฎหมายก็ช่วยภรรยาหลวงอยู่แล้วอะเนาะ แล้วก็บางคนแบบเป็นพวกแบบชอบแอบแซบ แอบแซบเราว่ามันควรจะเป็น friend with benefit แบบว่า ไม่ต่างคนต่างไม่มีใคร ไม่ใช่แอบแซบลักษณะที่เขามีแฟนกำลังจะแต่งงาน เขามีแฟนที่คบกันมา5ปี เขามีแฟนที่คบกันมา8ปีกำลังจะแต่งงาน เขามีแฟนที่มั่นกันแล้ว หรือว่าเขามีเมียที่มีทะเบียนสมรสแล้ว มีลูกแล้ว อาการแอบแซบแบบนั้นมันไม่น่าใช่อะทุกคน มันน่าจะเป็นการแอบแซบที่ต่างคนต่างไม่มีใคร ควรจะมีศีลธรรมนิดนึง เราเข้าใจว่าคุณก็ มีความอยากตอบ คุณก็มีความแบบอยากได้ แต่ว่า ศีลธรรมก็ต้องมาด้วยนะจ๊ะ สีของ Art Value มันจะ เป็นธรรมชาติเนาะ เราก็ชอบ contour มันก็ ดี สีแบบดี วกกลับมาที่แต่งหน้าด้วย วันนี้แต่งหน้าเบาเนาะเป็นลุคแบบเบาๆ everyday แล้วลิปใช้เป็น Diamond Pool นะคะ ชอบมากเลย ตัวนี้จะใช้เป็นสี เบอร์ 5 นะคะ น้องแมวอันนี้นะคะ เบอร์ 5 น้องแมวนี้ ลงไปเพื่ออากก่อน แล้วก็ใช้เบอร์ 1 นะคะ ในการทับลงไป โอเค เรียบร้อยก็ได้ลุคประมาณนี้นะคะ แล้วก็เมาส์กันมาแบบ 20 นาทีเลยนะคะ ก็เป็นลุคแบบที่ชอบมากเลย ลุคแบบเบาๆ ใสๆ ดูบ่มแดดไหม มันดูบ่ม คือคิ้วเนี่ยมันเข้มไปเนาะ เพราะว่าปาล์มไม่มีมัสคาร่าสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มาเมาเรื่องชีวิตคู่สามีอะไรให้ฟังทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปเมาส์มอยก็คอมเมนต์บอกกันนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน EP หน้านะคะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มันด้วยตามมาในโซเชียลมีเดียด้านอื่น แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ลาก่อนแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ